มาจากโตนะครับมืออื่น
เก้าสิบครับเก้าสิบเชือก
อ๋อเก้าสิบเสือก มันตดเหรอโอ้ยฝากร้านน้องชายผมด้วยครับ ร้านอะไรนะ ร้าน ร้านเท่าแก่เสือ ขายไปทั่ว ทั่วให้หมด ทำทาราแดมแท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 มพอดีผมจะไลฟ์สดนะครับ แต่ว่ามันไม่มีคลื่นนะฝนมันตกด้วยนี่ผมก็เล่นอยู่นะ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี น้องช้างทุกเชือกแม่ เอฟ ซี น้องโบบานที่ร่วมกันจัด กิจกรรมนะครับ ช้างร้อยยี่สิบกว่าเชือกนะครับ ทางบ้านของเราก็จะสัญญานะครับจัดสรรหญ้าจากพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็มันแก้วข้าวโพด นะฮะบ้านเรานะมีสามอย่างข้าวโพด มันแก้ว แล้วก็หญ้ามีแตงโมด้วยยี่สิบถุง นี่กำลังเอามาเพิ่มอีกร้อยกว่าถุงครับแม่แม่ นี่ฮะสำรอง ครับขอบพระคุณที่ สั่งร้านเรานะ สั่งร้านเรามาให้ช้างร้อยยี่สิบเชือกท่านผู้ชมดูนะครับอาหารนี่แบบเยอะมากครับ อาหารนี่แน่นๆอัดแน่นเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเชือกโดยประมาณในวันพรุ่งนี้พี่บัวบานก็จะมาด้วยครับ บัวบานก็จะมาด้วย นี่ก็ให้น้องๆมาลงผลไม้นะครับจะไปส่งบ้านทำมุงอีกครับพรุ่งนี้พวกเราก็จะไม่อยู่นะสามคนนี้ไปโอนที่ครับ มีคนเดียวไม่ไป คือใคร
พี่เสือ
พี่เสือไม่ไป <laughs> พี่เสือไม่อยากหูช้าง ตอนแรกเสกว่าจะไม่ไปนะครับแต่ทีนี้เสกก็ ไปด้วยครับเสกก็ไปด้วย ครับขอบพระคุณแม่ทุกท่านเลย ครับแล้วก็ happy birthday ครับคุณแม่ป้าจิมคุณป้าจิมแล้วก็คุณแม่มาลีด้วยนี่ก็เอามาเพิ่มเติมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าข้าเจ้าก็จะนะครับ ดำเนินการจัดสรรเพิ่มเติม ครับข้าเจ้า มาจากโตนะครับมืออื่น
เก้าสิบครับเก้าสิบเชือก
อ๋อเก้าสิบเสือก เก้าสิบเสือก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอะไรฮะ เก้าสิบเชือกโดยประมาณเฟิร์นบอกร้อยยี่สิบมาตรงกันจ้ะ
เดี๋ยวมาเพิ่มอีกเป็นร้อยยี่สิบแล้วพี่ประมาณนั้นแหละ
เอามาเพิ่ม เอา
ที่ไปจดไว้เก้าสิบแต่ก็มาเกินทุกปีครับ
ครับ มาเกินทุกๆปี ครับงานประมาณเอ่อ จะโมงนะครับงาน
งานเริ่มแปดโมงครึ่งครับ
แปดโมงครึ่ง ครับมีหมอช้างกี่คนนะครับ
หมอช้างเก้าคนเนาะ
หมอช้างเก้าคนพญายตุ้ยนี่กับพญายรุ่นนี่บอยู่แท้ ไปพัทยา
<laughs> ครับไม่เป็นไร
พญายตุ้ยกับพญายรุ่นไปพัทยา นะครับอันนี้เขาแยกโซนอันไหนช้างใหญ่อันไหนช้างเด็กครับ อันนี้ช้างใหญ่
ใช่ครับตอนเด็กอยู่ด้านนี้ครับเดี๋ยวจะมีเสริมตอนเช้าเลยครับพี่
อ๋อมีเสริม
ครับตอนเช้า
อ๋อมีเสริม
ตอนเช้าจะมีผ่าผ่าแตงโมเพิ่มแล้วก็จัดเพิ่มอีกทีหนึ่ง
อ๋อผ่าแตงโม ตอนอ๋อไอ้ดิ้มดิ้มข้างๆเนี่ย
ข้างๆนี้ไม่มีอะไรครับ
อ่า
แล้วก็เป็นริ้วขบวนอยู่ข้างหลัง
ครับ
มันทุกๆครั้ง เดินมาถือพระบรมฉายาลักษณ์ผู้จัดการถือแล้วก็มีขบวนนางรำ
อืม ครับ ครับ
มีนักเรียนแล้วก็มีช้างเสริมเข้ามาครับ
อืม ครับ ขอบพระคุณพ่อแม่นะครับ ที่ไปสนับสนุน อ่านางรำด้วย ที่เข้าไปสนับสนุนนางรำครับ แล้วก็เข้ามาสนับสนุนหญ้าข้าวโพด มันแก้ว แตงกวานะครับ ให้น้องช้าง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เชือกโดยประมาณ อันนี้ผมมาถ่ายไม่ทันนะครับ เพราะว่า ตอนที่เขาทำเนี่ย เราไป เราไปไหนนะ ไป สวนใหม่อยู่ ไปสวนใหม่ ฝั่งนั้นก็กำลังยุ่งเลย เพราะว่าเขาจะเปิด เปิดกิจการ นะครับ เปิดสวนใหม่เหมือนกันในวันที่สิบสามช้างเขามีประมาณ อ่า กี่เชือกอะ หกเชือกนะ หกเชือก ก็สั่งของเราไปหมื่นกว่าบาท นะครับ หกเชือก ฝั่งนี้ก็พ่อพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ซอยกันซื้อหญ้าอันนี้จัดสองที่นะ จัดอยู่ที่นี่ แล้วก็จัดอยู่ที่บ้านเรา นะครับ มันมีอยู่สองที่ครับ คุณพ่อแม่นะครับ ที่สนับสนุนหญ้าผลไม้ นะฮะ ต่างๆนานา สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ก็จะเป็นแบ่งเป็นหญ้าหมื่นหนึ่ง นะฮะ ผลไม้นะฮะ อีก สองหมื่นกว่าบาทนะครับ ผลไม้ก็จัดมาอยู่นี่ อ่า ครึ่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่บ้านเราก็จะเป็นผลไม้ช้าง สิบเจ็ด เชือก นะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นค่าตัว คือเราจะมีกิจกรรมให้ด้วยนะครับ สิบ สิบ สิบเจ็ด เชือกนะครับ ก็จะพาเดิน นะครับ พาเดิน อ่า กินอาหารเสร็จ อะไรเสร็จก็จะพาเดินรอบหมู่บ้าน ครับ พาเดิน พาประมาณช่วง สี่สามบ่ายสาม สี่โมงเย็นนะครับ กินอาหารกินอะไรเสร็จอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะพาช้างเดินรอบหมู่บ้านคร่าวๆนะครับ เป็นกินเลี้ยงในวันช้างไทยอยู่ที่ซุ้มเราด้วย อยู่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทางศูนย์เขาขอความอนุเคราะห์พ่อพ่อแม่แม่เราช่วยกันสนับสนุนนะครับ หาอาหารหาหญ้าใบข้าว ทุกๆอย่างนะครับ เกือบทุกๆอย่างที่เขาขอมานะครับ ขอแค่ทาง โครงการบอก บ้านบัวบานครับ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการนะครับ ก็ฝากพ่อแม่ไปด้วยกับร้าน Elephant Food ท่านใดที่จะ สั่งอาหารนะไปจัดงานวันเกิด หรือจะสั่งในปริมาณที่เยอะคุยกันได้ครับผมคุยกันได้ หลังไมค์คุยกันได้ นะครับ เอาเยอะอ่า ขอราคานี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม ครับ คุยกันได้ครับผมคุยกันได้ นะครับคุยกันได้ คุยกันได้พูดพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ลดราคาให้ได้นะ ถ้าสั่งในปริมาณที่เยอะไปจัดงานวันเกิดนะครับ ถ้าจะจัดงานวันเกิดก็นึกถึงเรา จัดให้เป็นเซตให้เลยก็ได้ นะครับเป็นเซตงานวันเกิด มาดูนี่เขา ปีนี้แน่นมากเลยนะผลไม้แน่นมาก ก็มีแม่ เอฟ ซี ซื้อ มาเพิ่มเติมก็เยอะนะครับ จากน้องช้างจากน้องพลอยทอง เอฟ ซี น้องพลอยทองนะครับ เอฟ ซี ชาวช้างเชือกอื่น ก็ซื้อสับปะรดซื้ออะไรมาเพิ่มเนี่ยเต็มเลย นะฮะเต็มเลย แล้วแตงโม แตงโมต้อง กินดีๆ <laughs> กินดีๆได้บักแตงโมเลยพี่น้องพูดแบบแต่ว่า คือมันกองแบบเต็มมากเลยนะนี่อาหารดูแบบจัดเต็มมากเลยครับดูแบบ ปกติมันจะแบนแบนแบนราบแบนราบเนาะ งบประมาณก็ไม่เยอะนะงบประมาณค่าอาหารแต่ปีนี้จัด เต็มเลยครับ แบบโอ้โห เต็มคาราเบลเนี่ย ก็ทำการล้างพื้นที่ สวยมากเลยต้น พญาเสือโคร่งเนี่ย สวยจริงๆเลยนะ ดอกจานบานแล้วนะครับดอกจานบานเสร็จแล้วก็เป็น ดอกพญาเสือโคร่ง บานต่อ สวยดีครับ เพราะว่าซากุระเมืองไทยเขาว่า นี่ก็จะไปส่ง อ่า บ้านช้างใบบุญ นี่บ้านช้างใบบุญอยู่บ้านทะมุง ต่อเอาเก็บของเก็บของละอ่ะได้เวลาแล้ว เดี๋ยวจะพาน้องๆไปดูหมูเด้งนะครับ
หมูเด้งแล้วหมูเด้งหมูเด้ง
<laughs> เมื่อไปไปดูหลาน เนี่ยสองคนเนี่ย ไม่รู้ไอ้ไอ้ไอ้เสกมันคิดไงมันอยากไปนะ
ไอ้เสีย
มันตดเหรอโอ้ยเปิดประตูเปิดเดี๋ยวนี้
อะไร
เปิดออกค่ะแม่ประตูไหม เร็วๆมันสิได้ไปนะโอ้ยมันสิได้ไปบึงหมูเด้ง
มันหายแล้วมันหายแล้ว
มันมาหายเราเปิดประตูออกไป
นี่คนมินอ่ะ มันหายแล้ว
เปิดประตูออกไป
มันหายแล้ว
สตาร์ทรถ
ขากันเลยครับ ขากันยังมันหายแล้วโอ้
ข้างกันทางอ้อมเลย
สตาร์ทรถทำไม ไปขึ้นไปซิด เมื่อกาตายเหม็นวะ
เห็นอยู่เดี๋ยวเข้าข้างไหนวะ
ฮะ ไป เบิดมือเลยไข่มือนี้พี่น้อง ตบตัวบักเสกนี่ ไป
ไอ้สิกิโลเร็วๆ
มา ขึ้นรถเร็วๆอย่าระวังเหยียบท่อน้ำเขาเจ้าแต่ด้วย
นี่
ขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่ช่วยสนับสนุน เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับเราก็จะอ่านรายชื่อนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลย ที่สนับสนุน วันนี้เปิด Google Sheet อ่านไม่ได้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อ เฮงๆปังๆมันๆลำๆรวยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านี่นี่ไปนี่เลยปัทมุง แต่ผมไปส่งอาหาร บ้านใบบุญก่อน
รัดไปเลยได้ไหม
นะครับ แล้วไปเดินก็ได้บ้านช้าง
ไปฉีดน้ำก่อน
บ้านช้างเชือกไหนที่ไลฟ์สดผลไม้แล้วใช้ผลไม้เยอะๆคุยกันได้คุยกันได้
เฮ้ย
พูดคุยกันได้ เรื่องค้าเรื่องขายเนี่ยอันไหนพอลดก็ลดให้ได้นะ เอออันไหนพอขึ้นก็ขึ้น <laughs> โอเค ฝากร้านน้องชายผมด้วยครับ ร้านอะไรนะร้าน ร้านเท่าแก่เสือ ขายไปทั่ว
โอ้ยหมด
<laughs>